แรงกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมดูเหมือนว่าหนึ่งตุลาคมนี้ที่เคยมีการประกาศจากภาครัฐว่าจะดีเดย์เรื่องของการปรับค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาทน่าจะไม่ได้เป็นไปตามกรอบเดิมแล้วนะคะเพราะว่าจนถึงตอนนี้เขายังประชุมกันไม่แล้วเสร็จเลยยังนัดประชุมกันไม่ลงตัวสักทีค่ะล่าสุดการประชุมรอบที่สามเนี่ยก็ต้องมีการเลื่อนออกไปนะคะเพราะว่ามีหนึ่งในองค์ประชุมอะค่ะซึ่งอยู่ทางฝั่งของแบงก์ชาติเนี่ยท่านลาออกจากตำแหน่งไปนะคะก็เลยทำให้ต้องรอแบงก์ชาติแต่งตั้งตัวแทนขึ้นมาแล้วก็ส่งเข้ามา ก็เลยจะทำให้การประชุมเนี่ยมันสะดุดไปในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวรอเขาตั้งกรรมการตั้งตัวแทนคนใหม่มาร่วมบอร์ดก็จะสามารถกลับเข้ามาประชุมกันได้อีกครั้งหนึ่งเราไปฟังท่านปลัดกระทรวงแรงงานกันหน่อยค่ะ
วันนี้ที่กำหนดใหม่นี่คือยังยังยังประชุมได้อยู่
ไม่ประชุมไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามีปัญหาประเด็นของ เอ่อผู้แทนแบงก์ชาตินะครับซึ่ง เอ่อทางแบงก์ชาติ เอ่อแจ้งว่าไม่ไม่ไม่เป็นตัวแทนแบงก์ชาติแล้วนะครับก็ เอ่อก็คงให้แบงก์ชาติตอบมาเป็นลายลักษณ์อักษรว่า ไม่ได้ผูกพันแบงก์ชาติแล้วนะครับซึ่งโดย การประชุมก็อาจจะต้อง แบงก์ชาติต้องส่งผู้แทนคนใหม่มานะครับแต่ทั้งนี้คุณเมธีก็ต้อง ต้องต้องลาออกนะครับเพราะการ การตั้งตั้งโดยมติครม.เป็นการตั้งโดยชื่อเพราะฉะนั้น เอ่อจะแต่งตั้งคนใหม่ได้ก็ต้อง ลาออกก่อนนะครับซึ่งอันนี้เป็นเป็นเรื่องคุณเมธีแล้วนะครับ
ท่านปลัดกระทรวงแรงงานคุณไพโรจน์โชติกเสถียรค่ะบอกว่าหลังจากที่ท่านพบว่าคุณเมธีเนี่ยตัวแทนธนาคารแห่งประเทศไทยลาออกไปนะคะซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าไม่รับผิดชอบการกระทำของนายเมธีที่เคยร่วมวงประชุมก่อนหน้านี้ทำให้กระทรวงแรงงานต้องทำหนังสือไปยังแบงก์ชาติเพื่อให้ยืนยันกลับมาเป็นหลักฐานอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าคุณเมธีเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับแบงก์ชาติแล้วส่วนที่ประกาศเอาไว้ว่าจะมีการพิจารณาค่าแรงสี่ร้อยบาทในวันที่หนึ่งตุลาคมท่านปลัดบอกน่าจะไม่ทันแล้วนะคะเพราะว่าหากหาคนมาแทนคุณเมธีได้เนี่ยก็ต้องเข้าครม.แล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาทำให้มันน่าจะยืดเยื้อแล้วก็ช้าไปอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เลยทีเดียวนักข่าวก็ถามแล้วสรุปค่าแรงสี่ร้อยโครงการนี้ไปรอดไหมเพราะเหมือนจะมีสัญญาณว่าไปไม่รอดไปไม่ได้มาแล้วสองครั้งท่านปลัดก็หยุดคิดนิดนึงแล้วก็ตอบออกมานะคะลองฟังหน่อยค่ะ
คือเรื่องค่าแรงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ ถ้าไม่อยู่ห้องประชุมท่านไม่รู้หรอกว่า ในการ พิจารณาแต่ละประเด็นนะครับฝ่ายนายจ้างมีมุมมองมุมมองหนึ่ง นายจ้างเขาทุกคนก็มีเหตุผลท่าน ลูกจ้างก็มีเหตุผลนั้นเราภาครัฐนี่เราก็ต้อง ผสมผสานแล้วเอามิติของความคิดของทั้งสองฝ่ายรวมทั้งฝ่ายราชการนะครับ ลงในรูปแบบของการขึ้นค่าแรงว่าขึ้นเท่าไหร่นะครับ ผมรู้ว่า ทางสื่อมวลชนหรือผู้ใช้แรงงานก็รอรอคำตอบนี้อยู่
คือตอนนี้ผู้ใช้แรงงานรอคำตอบนี้อยู่จริงๆนะคะรวมไปถึงบรรดาผู้ประกอบการทั่วประเทศด้วยแล้วค่ะส่วนคุณไพโรจน์ที่จะเกษียณอายุราชการในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะยุติหน้าที่ในบอร์ดค่าจ้างเช่นกันเอากลายเป็นว่าก็ต้องรอปลัดคนใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่แทนนะคะโอ้โหตุลาไม่ทันคิดว่าปีนี้ก็ไม่น่าทันนะคะเพราะว่าเปลี่ยนตัวบุคคลสำคัญในบอร์ดหลายคนขนาดนี้ค่ะ